ค่ะฮัลโหลฮะพี่โกสวัสดีครับ
อ่ะเทพบุตรของพี่อยู่ข้างหน้าเลยครับผมครับพี่ มาริโอบอกว่าอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
นั่นนะฮะแล้วก็น้องๆทุกคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะครับตอนเวเทอร์เวเทอร์กับพี่ปุ๊กนะครับทุกคนเก็บเก็บมือถือลงข้างล่างนะครับประหยัดแบตนะ
ฮะ
ตอน
ก็ เก็บมือถือก่อนนะฮะแล้วก็ควักตังค์ออกมาช่วยกันเพราะว่านี่เราเป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวก
ใช่ครับ
ใช่ฮะเราไปช่วยน้องๆจ้ะบ๊ายบายหรือว่าไม่มีตังค์
โอ้โหหล่อแล้วยังตลกเนาะมีจะมีพื้นที่ให้พี่ไหมเนี่ย
ได้กี่บาทได้หมดเลยห้าบาทก็ได้
ไม่มีพื้นที่ให้คุณอยู่เลยนะเนี่ยมาริโอ
ขอโทษครับพี่
โอเคหนึ่งเพลงครับพวกเราจะได้มีโอกาสร้องร่วมกันในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่บนเวทีหน่อยครับผม
ตาต่อตากับเธอจะเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว หัวใจฉันมันวิวปลิวปลิวไม่รู้ไปไหนต่อไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเต็มใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นเราคงไม่ฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ตาสวยๆอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้ เท่าที่รู้คืนนี้อยากอยู่อย่างนี้ไม่ขอไปไหน
ท่อนนี้ช่วยกันครับผม
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเต็มใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นเราคงไม่ฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน คืนที่ฟ้าสกาวแแสงดาวนั้นเป็นใจ เอาเธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็คงไม่ฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็คงไม่ฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
เยี่ยมครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอเสียงปรบมือให้กับมาริโอ้ เมาเร่อด้วยครับ
เหงื่อแตกเลย
มี มี ติชชู่